ลิซ่าขอบคุณชาวลิลลี่ลงทาง IG ค่ะ ในขณะที่แฟนคลับเกาหลีเสียงแตกนะคะ มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบ MV Rockstar แต่ว่าสำนักข่าวดังเกาหลีแห่งหนึ่งนี่สิคะ เขียนข่าวไม่เข้าท่าเลยแซะน้องลิซ่าแล้วก็เหยียดประเทศไทยเราด้วย โอ้โห แล้วไหนจะเรื่องดราม่าก๊อปปี้เสื้อรูปดาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปักกิ่งอะไรไปอีก เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้อลหม่านมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมความเคลื่อนไหวกันในคลิปนี้ แอดมินขอขอบคุณ FC น้องลิซ่านะคะ จาก2 Account นี้เลยที่สนับสนุน Super Thanks ให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ต่อลมหายใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อๆไปนะคะแน่นอนค่ะว่าเห็นน้องลิซ่ามาแชร์ภาพลงทาง IG พร้อมประกาศขอบคุณแฟนๆชาวลิลลี่สำหรับการ support ในเพลง Rockstar แล้วรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลอะทุกคน คือเราก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ลึกๆเราว่าน้องก็รับรู้แหละว่าชาวลิลลี่หลายคนจากทั่วทุกมุมโลกเลย เป็นมดงานนะคะ ขยันขันแข็งกันแค่ไหน ทั้งในการ stream เพลงในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับการ hype ผลงานใหม่ ในทุกๆแพลตฟอร์มของน้องด้วย ก็รู้สึกดีใจแทนแฟนๆของน้องทุกคนนะคะ ที่วันนี้น้องเรียกแฟนๆว่าลิลลี่ได้เต็มปากเต็มคำแล้ว ก่อนหน้าที่เคยโดนแซะว่าลิลลี่ไม่มีตัวตนบ้างแหละ ลิซ่าไม่รู้จักบ้างแหละอะไรบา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 วันนี้ก็ถือว่าลบคำสบประมาททุกอย่างแบบหมดสิ้นสักทีเนาะ เพราะว่าน้องมาขอบคุณแฟนๆลงทาง IG แบบตรงๆแบบไม่มีอ้อมค้อมเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการเรียกประเด็นนี้มันจะกลายเป็นประเด็นดราม่าไปทางโซเชียลด้วย ที่แฟนๆบางส่วนบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ลิซ่าใช้คำเรียกแฟนๆว่าลิลลี่ไม่ใช่บลิงค์แต่ก็อยากให้เธอรู้ไว้ว่ายังมีบลิงค์อีกไม่น้อยเหมือนกันที่คอย support เธออีกเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นว่านี่ยังไม่ค่อยเป็นประเด็นดราม่าหนักเท่าไหร่ล่ะคะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่มาจากแค่กลุ่มบลิงค์นะ ที่น้องลิซ่าเลือกใช้คำว่าลิลลี่แทนคำว่าบลิงค์แต่จริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นบลิงค์หรือว่าลิลลี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าแบบสนับสนุนผลงานเพลงของน้องช่วยกัน stream เพลงช่วยกัน hype MV ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปหรอกค่ะ แอดมินว่าที่น้องลิซ่ากำลังจะสื่อก็คือน้องก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนั่นแหละที่คอยสนับสนุนผลงานของน้องนะ ส่วนเรื่องต่อมานะคะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ ว่าความรู้สึกเราคือ Rockstar มันก็คือ intro ใช่ไหมสำหรับการปูทางไปสู่เพลงอื่นๆในอัลบั้มเต็มอย่างแน่นอน และน้องเองก็ตั้งใจมาบอกทุกคนแบบนั้นจริงๆด้วย จากปลอใน IG โพสต์ล่าสุดนะคะว่า this is just the start a lot more coming so please stay tuned แปลง่ายๆก็คือนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นยังมีอีกหลายเพลงที่จะตามมาเร็วๆนี้ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ก็เหลือบตาลงมาอ่านคอมเมนต์ด้านล่างก็จะเห็นคนคุ้นเคยน้องหลายๆคนนะคะมาเมนให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนน้องกันอย่างเต็มที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องโรเซ่แบล็คพิงค์นะคะพี่อลิส manager ส่วนตัวน้องเบลล่ารานีนางเอกชื่อดังชาวไทยน้องสอน CLC เพื่อนน้องลิสแล้วก็คุณพ่อปีเตอร์จากเซลีนนะแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยค่ะงานนี้บอกเลยว่ากำลังใจล้นๆนะทุกคนล้นๆแฟนๆอย่างเราหายห่วงได้เลยแล้วช่วงนี้คือน้องเราเองก็ขยันทำคอนเทนต์บ่อยด้วยนะล่าสุดหลังปล่อยเพลงออกมามี2คลิปแล้วลง TikTok ถูกปะแล้วยังมีคลิปสั้นๆลงทาง IG เพื่อบอกแฟนๆว่าใช่เธอกำลังตั้งใจแล้วก็ซุ่มทำเพลงอยู่นะจ๊ะ แน่นอนว่าเอาจริงๆมูฟนี้ถือว่าน้องเราทำดีนะคะก็พยายามเล่นแล้วก็เลี้ยงกระแสเอาไว้ ส่วนดราม่าแน่นอนคือว่ายิ่งกระแสดีไวรัลแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกแบบนี้ก็จะต้องมีดราม่าเป็นธรรมดาทุกคนอยากให้คิดว่าความดราม่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะมันมาคอยขัดแข้งขัดขาขัดหูขัดตาแฟนๆอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนคิดบวกเอาไว้ว่าจริงๆคือน้องเราต้องเพลงมันต้องกระแสดีแหละถ้ากระแสไม่ดีไม่มีใครอยากโหนหรอกอะพูดก็พูดเนาะก็อย่าไปเครียดนะคะเวลาฟังดราม่าใดๆก็ให้ฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปอะไรประมาณนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นนะคะก็อันนี้เป็นคอมเมนต์และการเปิดคอมเมนต์ก่อนนะคะของแฟนๆชาวเกาหลีใต้ถึง MV เพลง Rockstar นะคะก็มีจริงๆก็มีทั้งคนที่รู้สึกชอบแล้วก็ไม่ชอบ MV แหละยกตัวอย่างนะคะบางคนก็บอกว่า MV น่าจะถ่ายได้ดีกว่านี้นะคุณภาพของวิดีโอน่าผิดหวังเมื่อเทียบกับความสามารถของลิซ่าหรือไม่ก็เพลงไม่ค่อยโดนอะแต่ลิซ่าถือว่าร้องได้ดีเลยดูเหมือนว่าเธอแสดงจุดเด่นของเธอออกมาได้อย่างเต็มที่นะสู้ๆบางคนก็มีแบบแฟนๆมาให้กำลังใจน้องนะบางคนก็บอกว่าความเห็นส่วนตัวเพลงดีกว่าลลิสาคนที่ชอบมากก็บอกว่าเธอเจ๋งมากเลยรอคอยอัลบั้มเต็มแล้วหรือบางคนก็บอกว่าเพลงดูสั้นไปนะแต่ชอบเรื่องการเต้นแล้วก็อยากเห็น choreograph แบบเต็มๆอยากให้ลิซ่าปล่อยเวอร์ชั่น Dance Video อะไรประมาณนี้ออกมาด้วยแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเลยก็อาจจะมาแนวแบบมันไม่ใช่สไตล์เพลงของฉันเลยอะแล้วก็มันดูน่าเบื่อหน่อยๆไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนฟัง K-pop อันนี้ก็เดี๋ยวนะคือมันไม่ใช่ K-pop อยู่แล้วคุณพี่แล้วก็บางท่านก็บอกนะคะว่าฉันอาจจะคาดหวังสูงไปหน่อยรู้สึกว่าค่อนข้างผิดหวัง หรือไม่ก็คิดว่าจะออกมาเจ๋งกว่านี้แต่นี่มันดูค่อนข้างธรรมดาเกินไปหรือไม่ก็แนวนี้มาเยอะนะเหมือนกันนะคะว่า MV ถ่ายที่ไทยหรอมันให้ความรู้สึกแบบไทยมากๆทั้งเพลงแล้วก็วิดีโอน่าผิดหวังเมื่อเทียบกับลลิสาหรือว่ามันนี่หรือบางคนก็บอกเลยว่านี่มัน T-pop นะ แต่เอาจริงๆมันไม่ใช่ T-pop นะแล้วมันก็ไม่ใช่ K-pop ด้วยฟังยังไงวะเอาแหละความคิดเห็นมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะทุกคนพวกเราก็ช่างเขาเถอะนะคะเรื่องรสนิยมในการฟังเพลงแต่ละคนคือ มันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะ เหมือนการเสพหนังอะสไตล์หนังสไตล์เพลงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปัจเจกนะคะ บุคคลจริงๆ ซึ่งมันมีสำนักข่าวใหญ่เกาหลีสำนักหนึ่งค่ะ ไม่น่าพาดหัวข่าวแซะ แล้วก็เหยียดแบบนี้เลย คือเขาพาดหัวข่าวบอกว่าลิซ่าออกจากเคป๊อปไปแล้วก็แค่ที่หนึ่ง ในไทยแค่นั้น แล้วก็เป็นโซโล่เดี่ยวที่น่าผิดหวังมาก เฮ้ยใจเย็น นี่มันแค่ pre-release เอง คือคุณยังไม่ต้องรีบวิจารณ์ก็ได้มั้ง เอาจริงๆประโยคแบบนี้จะพูดไงดีอะไม่ควรพาดหัวข่าวปะ คือดูออกแหละว่าเขาอะ อยากแซะ อยากเหยียบ อยากจิกกัดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผลงานนะคะ โดยพยายามใช้คำเหยียดเข้าไปแล้วบอกว่ามันน่าผิดหวัง แต่ถ้าทุกคนดูดีๆอีกที ประโยคนี้คือ ไม่ได้เหยียบแค่น้องลิซ่านะ แต่เหยียดประเทศไทยเราด้วย ก็แค่ที่หนึ่งในไทยนี่คือแซะตรงๆเลยนะ กระทบทั้งน้องแล้วก็กระทบทั้งแบบประเทศเราด้วย แล้วถ้าที่หนึ่งในไทยคือยังไง คือมันไม่ใช่เรื่องดีหรอ ถูกปะ คือเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร จริงไหม คืองง อย่างแรกคือเป็นนักข่าวได้ไงก่อน เขียนพาดหัวข่าวแบบนี้ เอาจริงๆ อ่านความคิดเห็นของคนที่ไม่ชอบเพลงไม่ใช่สไตล์อะ ข้างต้นน่ะที่แอดมินเอามาให้ดูอะบอกว่าชอบลลิสาหรือว่ามันนี่มากกว่า หรือบอกแค่ว่าเฉยๆเพลงยังไม่โดน คือเราไม่ได้โกรธหรือว่าหัวร้อนเลยนะเว้ย แต่ว่าถ้าเขียนข่าวแบบเนี้ย มันคือการเหยียดเชื้อชาติปะ คือไม่ชอบตรงไหนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ใช้พาดหัวข่าวว่าออกจากเคป๊อปแล้วก็เป็นได้แค่ที่หนึ่งในประเทศตัวเองแบบนี้คือไม่ควรอย่างยิ่ง และเอาจริงๆสื่อแบบนี้คือควรประณามนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบก.อนุมัติได้ไงก่อน ให้ลงบทความแบบนี้ให้ลงพาดหัวข่าวแบบนี้ คือหมดคำจะพูดจริงๆ ไม่รู้ลงได้ไง แต่เท่าที่แบบดูๆก็น่าจะมีแค่จีมินขยังขยังอะไรของโอเซนไหม ที่เขาเขียนข่าวแบบเนี้ย สำนักข่าวอื่นน่าจะยังไม่มีไหม คือไม่จริงๆไม่ต้องรีบหรอกค่ะแหมเพลงทั้งบั้มยังไม่ทันปล่อยออกมาเลยรีบวิจารณ์ซะละ สงสัยกลัวปล่อยบั้มเต็มมาเราไม่ได้เหยียบไง ก็คือขอเหยียบขอเหยียดไว้ก่อนมั้ง แล้วก็มันมีอีกหนึ่งดราม่าด้วยค่ะที่มาแบบอิหยังวะ มีใครเล่น RV ไหมทุกคน ขออัญเชิญเสียงแบบอิหยังวะในเกมมาหน่อยได้ปะ ก็คือเสื้อรูปดาวค่ะที่น้องใส่เต้นใน MV นะ แอดมินเอาข้อมูลมาจากสำนักข่าว South China Morning Post นะคะ ก็คือสรุปง่ายๆ มีคนจีนคนหนึ่งน่าจะชื่อหยางนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ แล้วก็โพสต์ข้อความลงเหวยป๋อ บอกว่าลิซ่าเนี่ยกับทีมงานตั้งใจขโมยผลงานของเขาหรือเปล่า เพราะว่าเสื้อรูปดาว เขาเคยออกแบบไว้ในปี 2020 ซึ่งเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจจากราชวงศ์ถัง วงดนตรีเฮฟวี่เมทัลวงแรกของจีนจากปักกิ่ง แล้วก็ดวงดาวก็เป็นตัวแทนของกรุงปักกิ่ง วาซัน ดวงดาวเป็นตัวแทนของกรุงปักกิ่งวาซัน นางบอกต่อนะคะว่านางพยายามติดต่อสไตลิสต์ของลิซ่าแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใด ซึ่งทีมงานน้องตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แต่ว่ากำลังงงนะคะงงอยู่ ว่าแบบเอ้า เสื้อรูปสัญลักษณ์รูปดาวมันมีเจ้าของผลงานด้วยเหรอวะ แล้วคืออันนี้แอดมินแบบงงเฉยๆนะ อย่างไอเสื้อรูปแบบผีเสื้อ รูปหัวใจ รูปโบที่มันเป็นเกาะอกที่เห็นแบบ คนใส่กันเยอะแยะ แล้วมันมีหลากหลายแบรนด์ คืออันนี้มันมีเจ้าของผลงานด้วยไหม ประเด็นมันคือรูปพวกนี้มันคือสัญลักษณ์หรือเปล่าทุกคน มันไม่ใช่ดีไซน์แบบรูปแบบใหม่ที่คุณออกแบบมาแล้วมันเป็น unique อะจะพูดยังไงดีอะเอาจริงๆมันก็พูดยากนะ ถ้าจะมาเคลมว่าฉันคือคนแรกที่ออกแบบเสื้อตัวนี้ เพราะมันก็คือสัญลักษณ์รูปดาวทั่วๆไปอะค่ะ มันไม่ใช่ดาวอะไรที่พิเศษกว่าดาวปกติธรรมดา จะพูดไงดีอะ คือมันคือดาวอะทุกคนก็มองว่าเป็นสัญลักษณ์รูปดาวถูกไหม แล้วจริงๆอะชุดต้นแบบของเขาอะดีไซน์ไอ้ตรงคอกับกระโปรงก็คือที่น้องใส่มันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ คือน้องใส่กางเกงแล้วก็ไอ้ตรงที่ห้อยคอก็น่าของน้องน่าจะเป็นสายปกติอะสายเล็กๆ แต่ส่วนใช่ค่ะ ถ้าบอกว่าเกาะอกมันคือรูปดาวไหม มันก็คือรูปดาวไงคะทุกคน เพราะว่ามันคือรูปดาวอะ มันคงไม่ใช่รูปก้อนเมฆหรือว่ารูปพระจันทร์ถูกปะเพราะว่าเพลงนี้จริงๆมันก็คือ Rockstar ไง แล้ว star มันก็คือดาว ก็เอาจริงๆทีมงานน้องก็คงหาอะไรที่มันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเข้ากับเพลงนั่นแหละ Rockstar ก็คือใส่อะไรที่มันเป็นแบบรูปดาวอย่างต่างหูอย่างสร้อยหรืออย่างอะไร ที่มันเป็น prop นะคะ อย่างเสื้อก็คงอยากให้มันเป็นรูปดาวอะไรประมาณนั้น เขาก็คงไม่ได้คิดว่ามันจะไปแบบไปตรงหรือว่าไปขโมยผลงานของใครหรอก เอาจริงนะ ก็แต่ละอย่างอันนี้ค่อนข้างปวดตับนะคะ วันนี้ก็มันก็มีประมาณ 2-3 เรื่องนะคะ ที่เป็นดราม่าในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าแอดมินก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ แล้วก็ทุกคนอย่าไปซีเรียสอะไรมาก คือบอกเลยว่าทัวร์ก็ลงเยอะกับไอ้ประเด็นดราม่าง่อยๆอะไรแบบเนี้ย ที่จีนก็มีแฟนจีนอะไรไปแย้งไปอะไรกันเยอะแยะนะคะ ส่วนที่ไทยเราเองก็โอ๊ยคอมเมนต์กันแบบสนุกสนานค่ะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็ยังไงเอาเวลาแบบนั่งเครียดหรือนั่งอะไรมา stream เพลง Rockstar ให้น้องกันดีกว่านะคะทุกคน เวลาอาบน้ำก็เปิดทิ้งไว้ ฟังเอาไว้ก็ได้นะคะ ล้างจานอยู่ก็เปิดทิ้งไว้เถอะ ฟังเพลงตากผ้าก็เปิดเอาไว้ได้อยู่ อุ๊ย สนุกจะตายค่ะ แอดมินนี่แบบล้างจานไปด้วยโยกไปด้วยเลยนะ บางทีเนาะ สกอตไบรท์ปิวเนาะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินนำมาเล่าไว้ในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าละกันค่ะ
Favorite singer wanna rap, baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi.